เศรษฐีวัยรุ่น ยี่สิบแปด ปีอเล็กซานเดอร์ หวังผู้ร่วมก่อตั้ง Scale เอ ไอ ยกย่องความสำคัญของการเรียนรู้และใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกับการเขียนโค้ดด้วย เอ ไอ ซึ่งเป็นทางลัดสู่การเป็นผู้นำในยุคที่เทคโนโลยีเติบโตอย่างรวดเร็ว หวังเชื่อว่าการเขียนโค้ดด้วย เอ ไอ มีพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและอาชีพของคนใหม่ๆ ซึ่งเป็นโอกาสทองที่กำลังมาถึงพร้อมกับการเติบโตอย่างรวดเร็วของเครื่องมือสร้างโค้ดที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ คุณเพียงแค่ต้องคิดหาวิธีใช้เครื่องมืออย่าง เอ ไอ ให้ได้ประโยชน์สูงสุด หวังกล่าว เครื่องมือเหล่านี้เช่น Replit และ Cursor ทำให้การเขียนโค้ดหรือพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ๆ เป็นเรื่องที่ใครก็ทำได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญด้านการเขียนโค้ดหรือวิศวกรรมคอมพิวเตอร์แบบเดิมๆ หวังเชื่อว่าการใช้เวลากับเครื่องมือเหล่านี้อย่างหนักหน่วงจะสร้างความแตกต่างให้กับผู้ใช้ได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับวัยรุ่นที่กำลังวาดฝันถึงอาชีพในสายงานเทคโนโลยีที่มีรายได้งาม หวังได้เปรียบเทียบความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบันกับช่วงต้นของการปฏิวัติคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นช่วงที่บิล เกตส์ผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft ได้เปรียบจากการเป็นผู้บุกเบิกการใช้คอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์ หวังเล่าย้อนถึงบิล เกตส์ที่เคยใช้เวลาในช่วงวัยรุ่นแอบออกจากบ้านตอนกลางคืน เพื่อไปใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเรียนรู้การเขียนโค้ดซอฟต์แวร์ ซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบมุ่งมั่นที่หวังต้องการให้วัยรุ่นในยุคนี้นำไปใช้ ช่วงเวลานั้นกำลังเกิดขึ้นแล้ว และถ้าคุณอายุประมาณ สิบสาม ปีคุณควรใช้เวลาทั้งหมดไปกับการเขียนโค้ดนี่แหละคือวิถีชีวิตของคุณ หวังกล่าว ข้อความนี้เป็นการกระตุ้นให้วัยรุ่นตระหนักว่าโอกาสที่จะเป็นผู้นำในโลกเทคโนโลยีกำลังเปิดกว้างและกุญแจสำคัญคือการใช้เวลาให้มากที่สุดในการทำความคุ้นเคยกับการเขียนโค้ดด้วยแสงก่อนที่คนอื่นจะตามทัน แต่นี่เป็นช่วงเวลาที่ เอ ไอ กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วและหวังมีความเชื่อที่น่าตกใจว่าโค้ดทั้งหมดที่เขาเคยเขียนมาตลอดชีวิตจะสามารถสร้างขึ้นโดยโมเดล เอ ไอ ได้ภายใน ห้า ปีข้างหน้า โค้ดทั้งหมดที่ผมเขียนมาตลอดชีวิตจะสามารถสร้างขึ้นโดยโมเดล เอ ไอ ได้ภายใน ห้า ปีข้างหน้า หวังกล่าว ความเชื่อมั่นในความก้าวหน้าของ เอ ไอ ในระดับนี้กำลังสร้างคำถามสำคัญว่าการเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์ยังเป็นทางเลือกอาชีพที่มั่นคงหรือไม่ในเมื่อบริษัทต่างๆเริ่มใช้โปรแกรม เอ ไอ เข้ามาแทนที่นักพัฒนาที่เป็นมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าหวังจะมีความกังวลแต่เขาและผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมยังคงยืนยันในคุณค่าของการเรียนรู้ทักษะการเขียนโปรแกรมของวัยรุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้รวมกับเครื่องมือ เอ ไอ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะช่วยเสริมทักษะเหล่านั้นให้มีประสิทธิภาพสูงสุด แอนดรูว์ อึ้งผู้ร่วมก่อตั้งห้องปฏิบัติการวิจัย Google Brain ก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า เมื่อการเขียนโค้ดง่ายขึ้นคนก็ควรเขียนโค้ดมากขึ้นไม่ใช่น้อยลง หนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดในอนาคต คือความสามารถในการบอกคอมพิวเตอร์ได้อย่างแม่นยำว่าคุณต้องการอะไร เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำสิ่งนั้นให้คุณได้ อึ้งกล่าว ดังนั้นแม้ว่าการเขียนโค้ดด้วย เอ ไอ จะเก่งขึ้น แต่ทักษะที่สำคัญกว่าคือความสามารถในการชี้นำและสั่งการ เอ ไอ ให้สร้างผลลัพธ์ที่ซับซ้อนตามที่เราต้องการ ซึ่งเป็นทักษะที่วัยรุ่นควรทำความคุ้นเคยกับเครื่องมือ เอ ไอ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของตนเองให้สูงสุด เขียนโค้ด กุญแจสำคัญในการควบคุม เอ ไอ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเรียนรู้การเขียนโค้ด พร้อมกับสิ่งที่จะช่วยให้คุณใช้ เอ ไอ ได้เหนือกว่าใคร เพราะพนักงานที่มีทักษะการเขียนโค้ดสูงจะสามารถใช้เครื่องมือเขียนโค้ด เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าคนทั่วไปทำให้เป็นที่ต้องการของนายจ้างที่ต้องการพนักงานที่มีความเข้าใจด้าน เอ ไอ สื่อสารกับ เอ ไอ ได้แม่นยำกว่า เพราะแม้ว่าทุกคนจะสามารถใช้เครื่องมือ เอ ไอ สร้างโค้ดและสตาร์ทอัพใหม่ๆได้ แต่ผู้ประกอบการที่เข้าใจภาษาของซอฟต์แวร์ผ่านความรู้การเขียนโค้ด จะสามารถสื่อสารสิ่งที่พวกเขาต้องการให้ เอ ไอ สร้างขึ้นได้อย่าง แม่นยำกว่า ใครๆก็ตาม ดังนั้นแม้ว่าการเขียนโค้ดด้วย เอ ไอ จะเก่งขึ้น แต่ความสามารถในการเข้าใจหลักการเขียนโค้ดและสั่งการ เอ ไอ อย่างมีประสิทธิภาพต่างหาก ที่จะกลายเป็นทักษะที่มีค่าที่สุดในโลกยุคใหม่ เมื่อเราเห็นว่าการเขียนโค้ดด้วย เอ ไอ กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และมีความสามารถที่เทียบเท่าหรือเหนือกว่ามนุษย์ในอนาคตอันใกล้ แต่ทักษะที่สำคัญที่สุดคือการเข้าใจและสั่งการ เอ ไอ อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นทักษะที่จะมีค่าที่สุดในโลกยุคใหม่